ในคลิปนี้ครับพาท่านผู้ชมไปติดตามอายุขัยของดวงอาทิตย์ คือเท่าไหร่ สงสัยกันไหมครับ และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์นั้นดับลง ขอบคุณข้อมูลจาก National Geographic Thailand ดวงอาทิตย์ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของวงโคจรของดาวเคราะห์ดวงใหญ่อีก 8 ดวง รวมถึงดาวบริวารต่างๆ ในระบบสุริยะที่โลกอยู่ เมื่อเทียบกับจักรวาลหรือว่าเอกภพ ดวงอาทิตย์เป็นเพียงหนึ่งในดาวฤกษ์ที่เป็นวัตถุในอากาศ เช่นเดียวกับดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์น้อย ดาราจักร สสาร และพลังงานรูปแบบอื่นๆ ทั้งนี้มีบางระบบสุริยะที่มีดาวฤกษ์มากกว่า 1 ดวง ซึ่งระบบดาวคู่และระบบดาวหลายดวงประกอบด้วยดาวฤกษ์2ดวงหรือมากกว่านั้น โดยยึดเหนี่ยวกันด้วยแรงโน้มถ่วง และส่วนใหญ่มักจะโคจรรอบในวงโคจรที่เสถียร เมื่อดาวฤกษ์ในระบบดาวดังกล่าว2ดวงมีการโคจรใกล้กันมากเกินไป ปฏิกิริยาแรงโน้มถ่วงระหว่างดาวฤกษ์อาจส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อวิวัฒนาการของพวกเรา อายุขัยของดวงอาทิตย์หรือว่าดาวฤกษ์แต่ละดวงแตกต่างกันขึ้นอยู่กับมวลเป็นสำคัญ ปัจจัยสำคัญคือระยะเวลาของการเผาผลาญเชื้อเพลิงไฮโดรเจน เมื่อเชื้อเพลิงหมดก็จะเกิดวาระสุดท้ายของดาวฤกษ์ดวงนั้น ดาวที่หนักจะอายุสั้นกว่าดาวที่เบา ดวงอาทิตย์ของระบบสุริยะที่มีโลกอยู่ อายุขัยประมาณ 10,000 ล้านปี ส่วนดาวที่หนักกว่าดวงอาทิตย์ 10-50 เท่า จะมีอายุไม่กี่ร้อยล้านปีเท่านั้น ขณะที่ดาวฤกษ์ที่มีมวลประมาณ1ใน 10 ของดวงอาทิตย์ อาจมีอายุได้นานถึงหลายแสนล้านปี กระนั้นเมื่อถึงกาลอวสานดาวฤกษ์จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสุดท้ายที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับมวลของมัน ดาวฤกษ์มวลสารน้อยขนาดเล็ก จะกลายเป็นดาวแคระขาว ดาวฤกษ์มวลสารปานกลาง จะกลายเป็นดาวนิวตรอน และดาวฤกษ์มวลสารมาก จะกลายเป็นหลุมดำ ดวงอาทิตย์มีอายุมาประมาณ 4.6 พันล้านปีแล้ว โดยหากวัดจากอายุของวัตถุอื่นๆ ในระบบสุริยะที่ก่อตั้งขึ้นมาระยะใกล้เคียงกัน นักวิทยาศาสตร์ได้ทำนายว่าดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะที่โลกโคจรอยู่จะสิ้นอายุขัยอีกประมาณ 10,000 ล้านปีข้างหน้า เมื่อปี 2018 ที่ผ่านมา ทีมนักดาราศาสตร์นานาชาติพบว่า แนวโน้มจะเป็นไปได้มากที่สุด คือดวงอาทิตย์จะกลายเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์ โดยเป็นฟองก๊าซและฝุ่นคอสมิกที่ส่องสว่าง อย่างไรก็ตามก่อนที่จะถึงจุดจบในช่วงเวลาประมาณ 5,000 ล้านปี ดวงอาทิตย์จะกลายเป็นดาวยักษ์สีแดง แกนกลางของดาวฤกษ์จะหดตัว แต่ชั้นนอกของมันจะขยายออกสู่วงโคจรของดาวอังคารกลืนโลกได้ มนุษย์อาจไม่สามารถอาศัยอยู่บนโลกได้แล้วในช่วงท้ายๆของอายุขัยดวงอาทิตย์ เพราะดวงอาทิตย์จะมีความสว่างเพิ่มมากขึ้นประมาณ 10% ทุกๆพันล้านปี ความสว่างและความร้อนที่เพิ่มขึ้น จะทำให้ทุกชีวิตบนโลกสิ้นสุดลง มหาสมุทรอาจจะระเหย และพื้นดินจะร้อนเกินกว่าที่น้ำจะก่อตัวได้ เมื่อดวงอาทิตย์เข้าสู่กระบวนการของการกลายเป็นดาวยักษ์สีแดง ต่อมาจะกลายเป็นดาวแคระขาว และสิ้นสุดเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์ โดยเมื่อดาวฤกษ์ดับจะปล่อยมวลก๊าซและฝุ่น ซึ่งเรียกว่าเปลือกของมันออกสู่อวกาศ อาจมีมวลเท่ากับครึ่งหนึ่งของดาวฤกษ์ ซึ่งเผยเห็นแกนกลางของดาว เมื่อถึงจุดนี้ในชีวิตของดาวฤกษ์ก็ยังกำลังทำงานอยู่ นอกจากนี้ชั้นนอกที่ขยายตัวของดวงอาทิตย์มีแนวโน้มที่จะกลืนกินโลกโดยตรง และอาจรวมถึงดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร หรือแม้จะไม่กลืนโลกเข้าไปโดยตรง แต่วงโคจรที่ใกล้ขึ้น ก็จะทำให้โลกกับดาวดวงอื่นๆ ได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่เพิ่มขึ้น จนไม่สามารถมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ เมื่อถึงเวลานั้น หากมนุษย์มีอารยธรรมและเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า จนสามารถท่องอวกาศได้ ทางรอดเดียวก็คือการเดินทางออกจากระบบสุริยะเดิม แล้วแสวงหาดาวดวงใหม่ที่คล้ายกับโลก และอาจรวมถึงการหลีกเลี่ยงระบบสุริยะที่มีดวงอาทิตย์ ซึ่งมีแรงโน้มถ่วงที่น่ากลัว คาดเดาได้ยาก ดังนั้นดาวแคระแดงจึงมีขนาดเล็กกว่า อาจจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากกว่าของสิ่งมีชีวิตในยุคนั้น ขอบคุณข้อมูลจาก nwikipedia.org Thai Code และ National Geographic Thailand แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ